จะเจจะจะไปแต่อีก
อันนี้เป็นอะไรอะ อุโมงค์ อ่าฮะ การ์ตูนอยู่ตรงเนี้ย
เมื่อนี่มันเป็นอายุเหรอ่
ใช ครับ
นี่นี่มันเป็นนี่มันว่าไม่ทำนี่มันเป็นอายุ
โอ้ ทำไปนั่งไง งงอ่ะ ต้องหาทางออกให้เจอนะน้องทำรู้เปล่า
แม่แม่ พ่อพ่อ แม่เอ้ย
อืมเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไว้ไปดูดิ เออเขา
ตายนะ
เขาเลี้ยงไว้อ่ะ ใช่ไหม สีขาว อ่าอันนี้มันแข็งแล้ว นี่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  นี่นี่ยังทำหิมะอยู่นี่ เออ มันเหมือนเป็น สวยมากเลย ยังไม่ตายอ่ะตัวเนี้ยทำ <laughs> มาเที่ยวที่ ที่ไหนนะ Nong Tham
สวนไดโนเสาร์
สวยไหม โอ้โห
มีหิมะด้วย
อ๋อเหรอหิมะสีอะไร
สีอ่ะ
อะได้เล่นไหมหิมะ
ไงนี่
เอ้ยมันไม่กินไอ้นั่นหรอกนะ ไอ้หมา โอเคสวยสวย สวยมาก ไปก่อนใหม่ โอเค ขอบคุณครับ โอเค อีสานสวยจังเลยอ่ะ บ้านพี่สิงห์หรือเปล่า เฮ้ยทำบ้านพี่สิงห์นี่ไง
เฮ้ยทำเอาใครมา ไม่ทางออกหรือว่าเนี่ย
บ้านพี่สิงห์หรือเปล่า
ทำไมเสื้อเราเป็นสีวิ้งวิ้งอย่างเงี้ย
อุ้ย Nong Tham เสื้อสีขาว
กลัวแล้วอะ
โอเค บ๊ายบาย อุ้ย ตรงนี้ก็มีแสง จันดาว โอเค บ๊ายบาย